สวัสดีครับ พอดีผมซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับ มาติดกับรถมอไซค์พ่วงข้างผมนะครับ นะครับ ชุดนี้ก็ 990 บาทครับ มันสิมีแบตเตอรี่ในตัว พร้อมสายชาร์จโทรศัพท์นำครับ มีหลอดไฟให้สาม อุ๊ย ตาย สามดวง เสียบเข้าครับ ผมสิสาธิตเนาะครับเนาะ คือว่าสิเสียบเข้าตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นหลอดไฟแบบนี้ อันนี้ตอนนี้เฮาก็คือต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อน เอาไฟบ้านชาร์จก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงจักหน่อยนี่ ออกพรรษานี่ก็สิงานหลายเนาะ ก็สิเริ่มคลี่คลายแล้ว ผมสิเดินสายไปทั่ว ค้าขายไปทั่ว ยามมีงาน บางเทื่อผมก็ไปนอนอยู่นำวัดจั่งซี้นะครับ ผมมักแบบนี้ มักเดินสาย บางเทื่อก็ตั้งเต็นท์นอน นอนอยู่กับรถนำ ก็ม่วนดีครับ เปิดหูเปิดตา มันได้เห็นหยังหลายๆ อย่าง ซึ่งใจผมก็ ตอนนี้ผมก็บ่อยากอยู่แล้ว อยู่นี่ ก็มีปัญหาเนาะครับเนาะ กับชีวิตคู่เนาะ ผมก็อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายก็รู้สึกแย่นะ ที่ผมบ่ลงคลิปก็มีความรู้สึกในใจครับ อีกอย่างผมก็มักการเดินทาง เพราะว่าผมสักยันต์เป็นปู่ฤาษีมาแล้วก็ผมก็ถือบวชฤาษีนำครับ ใจผมมีแต่อยากไปหาท่องเที่ยวในเชิงธรรม ในแบบสิ่งลี้ลับลึกลับจั่งซี้นะครับ ผมมักแบบนี้ เพราะว่าอยู่ห้องผม ผมก็เจอบ่อยครับ ลางเทื่อผมก็นอนดีๆ ก็ดึงผ้าห่มผมลงเลย ขณะที่ผมทันได้หลับ ลางเทื่อมาดึงขาผมก็มี ตอนผมเลี้ยงไอ้ไข่เนาะ ไข่ก็หายบัดนี้จักไผขโมย ผมเอาถือติดไปนำมัน นำรถขายของล่ะครับ ก็หาย นี่ครับ พวกชุดฤาษีผมก็มี ทุกอย่าง ผมก็ถือบวชฤาษีมาเนาะ มันใจผมอยากไปตั้งแต่ สิอ้อมตั้งแต่หนองคาย ไปบึงกาฬ นครพนม มุกดา จั่งสิย้อนกลับไปพักอยู่บ้านจังหวัดเจ้าของ กาฬสินธุ์ครับ ผมเป็นคนกาฬสินธุ์เนาะ แล้วก็พักอย่างคราวหนึ่ง จั่งหาคิดเดินสายย้อนกลับมาทางเก่าวนไปจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าสิเสาะหาวัดที่แบบใกล้ๆแม่น้ำโขง ผมมักไปใกล้ๆแม่น้ำโขง วัด พวกวัดไทยหมู่นี้ผมก็ไปมาแล้ว ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะ เทิงไปขายของนำ ตัวนี้สะดวกครับนี่ ใส่เนี่ยสายชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับ นี่ครับ ชาร์จโทรศัพท์ในตัว คุ้มครับ มันก็ถือว่าคุ้มนะ มันแค่เท่าไหร่ครับ 990 ครับ แผงตัวนี้ก็พอใช้ได้แล้วนี่ เราตากแดดว่าจะมีแดดดีๆ ครับ 990 มีไฟฉายนำครับเนาะ เนี่ยสำหรับไฟฉาย คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เพราะผมหายไปเกือบอาทิตย์มั้ง ที่ผมบ่ลงคลิปเนาะ เพราะว่ามีความเศร้าใจในชีวิตอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ